ใบปอรัตติยาและประจักษ์ชัยไหทองคำ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องที่กำลังโด่งดังและมาแรงอยู่ในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับสาวใบปอรัตติยานักร้องลูกทุ่งสาวเจ้าของฉายาราชินีรถแห่ที่เรียกได้ว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักเธอเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะเธอเป็นสาวสวยมากความสามารถที่เป็นขวัญใจของเหล่าบรรดาหนุ่มๆกันเลยทีเดียว ประจักษ์ชัยไหทองคำโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งว่าใบปอราชินีรถแห่ใหม่พัชรีเข้าแจ้งความของคณะหมอลำขอนแก่น ที่สภ.บ้านเป็ดขอนแก่นช่อชนหลอกยืมเงินสูญเงินคนละเกือบล้านงานนี้มีผู้เสียหายสูญเงินร่วมยี่สิบล้านเจ้าตัวปิดบ้านหนีทั้งผัวเมีย ก่อนจะมีคนไปพาดพิงหัวหน้าตั้มรุ่งสยามวาทศิลป์จนนายห้างไหทองคำต้องโพสต์ชี้แจงว่า หัวหน้าคณะหมอลำขอนแก่นชื่อเล่นย่อต่อเต่าซื้อบ้านจัดสรรเส้นถนนมาริวันเขตพื้นที่สภ.บ้านเป็ด จึงเรียนมาเพื่อทราบกรุณาอย่าพาดพิงคณะอื่นเพิ่มสีฟองเจ้าเดชชื่อเล่นนายต่อเต่าบ่อแม่นชื่อคณะหมอลำเดสู ขณะเจ้าตัวออกมาคอมเมนต์ด้วยว่าอยากรู้ความจริงให้แชทมาหาผมผมเพิ่งคุยกับนายห้างประจักษ์ชัยหรือไปถามใหม่พัชรีใบปอดูนะครับว่าวงใดไม่รู้ความจริงอย่าพาดพิงนะครับความจริงอยู่กับนายห้างประจักษ์ชัยจบนะ ด้านสาวใบปอรัตติยาโพสต์ภาพกับใหม่พัชรีน่าเศร้ากันมากๆพร้อมแคปชั่นสู้ๆเด้อเราสู้ต่อไปละเพื่อนเอ๋ยให้นอนนำแหน่เด้อ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำเอาแฟนๆหลายคนต่างพากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจสาวใบปอรัตติยากันอย่างล้นหลามเลยค่ะ